และนี่คือ เจ็ด ลักษณะสำคัญที่ควรระวังและปรับเปลี่ยนเพื่อเป็นผู้หญิงเวอร์ชั่นใหม่ที่มั่นใจในตัวเองและมีคุณค่าเปลี่ยนคุณจากของตาย เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายอยากแต่งงานด้วย หนึ่ง หยุดเป็นผู้หญิงที่พร้อมให้ทุกอย่าง คุณไม่ใช่สมบัติของเขา อย่าทุ่มเททั้งหมดก่อนที่เขาจะพิสูจน์ความจริงใจ การให้เกียรติตัวเองสำคัญกว่าการเอาใจผู้ชาย เรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้เป็นก่อน หยุดตามใจเขาตลอดเวลามีเวลาให้ตัวเองบ้างมุ่งเน้นเส้นทางชีวิตของตัวเอง สอง ให้เขาเป็นฝ่ายติดต่อคุณบ้าง ถ้าเขาไม่สนใจแสดงว่าเขาไม่ใช่คนของเรามีคนดีๆรออยู่เพียบ ยกตัวอย่างเช่นเปลี่ยนจากโทรหาเขาบ่อยๆเป็นรอให้เขาโทรมาบ้าง ถ้าเขาไม่โทรมาก็ไม่ต้องกังวลใช้ชีวิตของตัวเองไปหาอะไรทำสมองจะได้ไม่ว่างมาคิดวกวนแต่กับเรื่องผู้ชายหายไปไหน สาม ตั้งตัวตน คุณมีคุณค่าในตัวเองอย่าให้ความสัมพันธ์กับผู้ชายเป็นศูนย์กลางของชีวิต พัฒนาตัวเองทำในสิ่งที่รักแล้วคุณจะเปล่งประกาย สี่ จงสร้างกำแพง ป้องกันถูกเอาเปรียบ การตั้งกำแพงไม่ใช่การปิดกั้นแต่เป็นการรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม รู้จักปฏิเสธบ้าง